สวัสดีครับพี่น้องพบกับตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official พี่ต้นสวัสดีครับ พี่ต้น ครับ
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 ตัน นี่ลูกพี่มาได้มาเนี่ย
มามามา
เอาบ่ชุ่มนะมันชุ่ม
โอเคมาดีครับ
มันชุ่ม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวบอกเดี๋ยวไปถ่ายอีกเทคนึง เอา ดีมีแห้งครับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอคลิปต่อไปสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกครับ
สวัสดีครับ
ฮ้อนบ่
ฮะ
ฮ้อนบ่
บอปานใด
ฮ้อนฮ้อนตอนนี้ฮ้อน
ก็เพราะโอ้ใส่แจ็คเก็ตมาปานนั้นเนาะ
โอ้ยบ่เห็นหอนเลยหนาว
ใส่แจ็คเก็ตมาพี่จินสวัสดีครับพี่เบียร์สวัสดีครับ
ถอดเสื้อก่อน
ครับ
ใส่แจ็คเก็ตมาปานนั้นเนาะ
เอ็นไออยู่ไสนี่
นี่ว่าเต้นแดงเนี่ยนำไปก่อนนะ
ไอเข็ม
พ่อเต้นอยู่ไสนี่ อยู่นี่บ่
แมน
คือบ่เปิดไฟ
ถอดแล้วถอดแล้วหนึ่งถอดแล้ว แล้วเสียงผู้ใดไว้ในเต็นท์นี่ แล้วก็บ่เปิดไฟ
โอ้ยเดี๋ยวไปเรียกหน้าดิ
เอาอ่อน
เอาจังได๋ บ่ได้ขึ้นบ่พ่อมาซื่อบ่
บ่บ่บ่มา
มาเอาคลิปซื่อๆเนี่ย โอ้
แจ๋วเลย
ไปหา ไปหาไปหาพี่บ่
ฮะ มาสิพาไป
กินปะไอเข็ม
ไปหาแนวกินวันนี้ไหม
ฮะ
ซื้อแนวกินปะ
สิแล้วกินให้กินแล้วบ่แห้ง
ใจหายปะไอ
โอ้ บ่แม่นหยังเด้
ยกแล้วเห็นปะ
บุย
วี
เอาน้ำโฟก
โอ้โห
เอาน้ำโชค
เบิดโตเลย
ขอบคุณครับก่อน
ทำไมลูก มึงบอกเงินเหรียญนะ
เอาขอบคุณครับ
มันหลายกว่ายี่สิบบาทเนี่ยนะ
เอาก็หัว
หมุนเร็ว มันหาที่บาทอยู่ได้หัน
เอา น้องบ่ใช้เงินสกุลหนัก
โอ้เอามาสิเก็บไปสิลูก เอา
ปะ
ไปพุ่นบ่นี่
ไปหา
เดี๋ยวพาไป
มาติ
อ๋อไอ้คนใหญ่อะ
แม่บีสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องครับ
ลืมแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้ลูกพี่ โอ้ ไม่ยังอ่ะ
โอ้ลูกพี่
ไม่ยังอ่ะ
เอาฮอดแล้วสิเด้อนี่
หอดจะโดนละดิ
พี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมตื่นเต้นโทษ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 
เอาอิหยัง
เอาไม่บ่จ้ะเอาไม่บอก
ไม่เอาไม่เอาไม่
เปิดไม่เปิดไม่บ่จ้ะ
เปิดไม่เปิดไม่เปิดไม่ เปิดไม่เด้อ
เปิดให้ไปตาตื่นก็นี่นะ
ไอ้
เปิดไม่เปิดไม่เด้อ
ได้ฟังก์ชันใหม่คือบ่ใส่ฟัง
เนี่ย ไม่ใช่ป่ะนี่
ฟังก์ชันใหม่เคาะเคาะเคาะหลังเลย
เปิดไม่ตัวทางให้ไม่ลืมตื่นเต้น
เอาไม่ติ
สวัสดีครับน้องครับโอ้โหลูกพี่ห้วยห้วยห้วย
โอ้โห อิหยังเลยอิหยังกันนี่
อุ้ย
จังไหนมาจังไหนก่อนเดี๋ยวนี้
อีก
ไม่ไปมาแต่บ้านมาแต่บ้านกี้แม่นแม่น
อันนี้คือจังไหนนี่คือจังเป็นผู้ผู้พี่พี่
คือฮอนน้อง
คือทวด
พอผมบ่ได้แต่งหน้าขึ้นได้มื้อนี้มาเลาะซื่อๆ
เฮ้ยบ่บ่ลองไหน
บ่เบิ่งมาล่ำ
แต่ว่าแม่ดมแล้วว่าเรากางเต็นท์ให้แล้วดิ
ตัวบอกเล่าเฮาบ่ได้บอก
เยอะ
บอกแม่โดมกลางเต้นให้เลย
เยอะ
เอา
เจ้าว่าเจ้าสิมาเนาะ
ไอ้บ่ไอ้บ่ได้บอกว่าสิมาบอก
บ่
แล้ว
แต่ว่าฮอดดีหูว่าไอ้สิมาอยู่ว่ามาถ่ายคลิป
แล้วก็เลยบอกแม่โดม
บอกแม่โดมกลางเต็นท์
โอ
ก็เลยก้ลางเต็นท์ไว้ถ่ายคลิป
เลิศเลิศ
มันเป็นการ support
จ้ากางเต็นท์ไว้ถ่ายคลิปนะจ้า
เตรียมพร้อมได้หรือพี่
เนาะ
พร้อมมาแล้วดิ
ฮ้อนฮ้อนแน่ยุ่นแล้ว
เบิ่งแจ็ค
ท่านบ่ฮ้อนบ่ได้
ว่าหันใส่แจ็คแจ็คเก็ต
ย่างเข้ามาเด่น
ถืออะไรนะถือ
ว่าหันใส่แจ็คเก็ตพุ่นตัว
แค่นแค่นเด้อลูก
อันนี้แค่นอยู่รถครับให้ไปเอาอยู่บ่
เอาเอาถือให้พ่อน้ำแน่จักกล่องนะ
โอ้ยบ่มีแล้ว
เอา เบิดเบิดเบิดเลยสิโอ้เบิดเบิดมือถือแล้วมีปะ
เมื่อ
โอ้
โอ
อ่ะคือฮ้อดคือถึงอยู่
เออกระเซ็นตัว
ผมเป็นว่าบ่คิดฮอดได้เดี๋ยวนี้
อืม
หาอยู่นี่เดี๋ยวนี้ว่ามันสิมาแต่หมู่บ้านนี่ก็บ่เห็น
อัน
เป็นยังไง
ว่าเนี่ยก็ว่าสิไปอยู่ไปหาอยู่อยู่อันสุรินทร์น่ะ
เออ สุรินทร์ไกลบ่
บ่ได้อยู่สุรินทร์
อยู่ไสสัน
อยู่ศรีสะเกษครับ
สุรินทร์แต่เดี๋ยวนี้ศรีสะเกษ
เอ้า
ปางกู
อยู่ปางกู
โอ้บางกูเอ้า
ครับ
สุรินทร์คณะไหน
<laughs> พอไปเบิ่งคณะไหนมา
ไปพิชนะบอก
เอาถ้าคิดจังไหนคือเดือแต่แขนเขามาทันเด้
จ้า
คือเดแต่แขนเขามาทันเด้
แต่แขนก็ได้ดอก
โอ้เขาไปว่าล้ม
เป็นหยัง
<laughs> มันฟองหน่อย
โอ้ย
ไม่ได้ได้กินของกินน้ำกินน้ำกินปลา
อัน
ไปเลย
ที่แรกก็ว่าจะกินข้าวละถ้าเจ้าเห็นก๋วยเตี๋ยวมาก็เลยได้กินก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ก็เอียงเลย
แสดงว่ารับประทานอาหารเรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
ย่างย่างย่าง
รับ
เอา
มาแล้ว
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
แม่นก๋วยเตี๋ยวกินได้ข้าวหนึ่ง
เป็นยังบ่
เส้นมันเบิดก็เลยเศร้าเหลือแต่น้ำไปหั่น
โอ้
อือให้เขาเจ้าลวกเส้นใส่ให้กินไหมจังสิไปกินไหม
โอ้
<laughs>
วันนี้เฮามามื้อนี้คือเฮา
จังซี่ก็ได้ บ่
ขึ้นบ่นี่เวทีนี่ขึ้นเวทีบ่นี่
บ่เพิ่นมาเอาคลิปซื่อๆ
ก็จะขึ้นไปจังน้อยนี่แหละน้องอุ้งอิงขึ้นก็จะขึ้นไปน้ำน้องอยู่
อ๋อ
ผมหมายถึงขึ้นไปถ่ายคลิปซื่อๆบ่นี่
แม่นขึ้นไปถ่ายคลิปซื่อ
บ่หมายถึงว่าขึ้นลำเลียงขึ้น
บ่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 ได้ขึ้นเด้
<laughs>
เพราะว่าอัน เพราะว่าเมื่อนั้นขึ้นไปแล้ว
เป็นยังไง
เป็นยัง
การใส่ให้ลงไปเกิดก็เลย บ่ได้เป็นเทวดาแล้ว
นี่
แม่นที่แรกที่แรกเป็นเทวดาเด้
โอ้
แม่น
การใส่ลงมาเกิด ก็เลยเป็นมนุษย์
<laughs> อ๋อธรรมดาดิ
เป็นมนุษย์ก็เลยหาถ่ายคลิปเลี้ยงชีพเจ้าของ
นั่นเห็นบ่
เออเออเออเรื่องเล่าว่าเป็นจังซี่นี่เอง
เออ คันแม่น แม่นคันแม่นเฮาเป็นเทวดานี่
ครับ
เฮาสิอิ่มทิพย์มันบ่
แม่นตัว
อยากกินหยังเฮาก็คือเดา
เออ
แม่น
บ้านนี้
ขึ้นเอาแล้วเนาะอยากได้หยังเนาะขึ้นเอา
เมื่อบ้าน เออเมื่อบ้านมื้อก่อนนี่
เป็นยังบ่
มากูอยากได้ทองจักเส้นวะ
เออ
คือเอา
เออได้บ่
ได้บ่บัด
บ่
เจอ
เอาเราเป็นมนุษย์เหรอดิ
เออ
เป็นมนุษย์เหรอดิ
อ๋อเป็นมนุษย์
เออแม่น
มันเสกบ่ได้คือเก่าเหรอดิแต่
แล้ว
เออ
เก่ามันทิพย์เป็นบ่
แม่น
โอ้ยเกมขึ้นหนามือแท้
ขึ้นที่หยังจังซี่นะ
เอาก็เข้ากับมาทายอยู่ตัว
<laughs>
อยากอยากหามุมหน้าแจ้งให้น้องอีกเด้อบาดนี่
ครับ เป็นจังไดล่ะ
เออ
ผมใครบ่ล่ะพี่
ใครอยู่ใครอยู่เออสัตว์ตัวเอามาพี่น้องมาพี่น้อง
เอาทางนี้คือแจ้งแท้
มันขาวเครื่องหนึงมันดำเครื่องหนึง
ฮะตั้งไว้ตั้งไว้
เครื่องนี้คือแจ้งแท้
ให้ให้เขาถ่ายพี่
โอ้
เอาน้องน้องเอามายืนพี่ใส่ไหนเขาไปถ่ายทั้งนั้นไปพี่พี่ไปพูดพูดพูดใส่
เนาะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งพัดลมก่อน
เอา เออเอาหาหามุมเอา
เป็นทรงมุนๆเนาะ
เออข้อมูลได้
เอ้
ได้บ่ได้บ่
ย
โอ้ยตะกี้ก็บ่วางเลย
ว่าหันหน้ามืดว่าฉันว่าเป็นคนสิเป็นลม
เออ
<laughs>
เอามานี่
บ่เป็นหยัง
ข้างนอกเขาก็มีอย่างกัน
โอ้ยนี่ได้ผลว่า
โอ้น้องน้องน้องถือให้น้องถือให้เอา
อุ้ย
สัตว์
อืม
บ้านนี้
ถือว่า
บ้านนี้ถือให้นี่กล้องเจ้าของนี่หันมาใส่หม้อเด้
แต่ว่ากล้องเขาหันขึ้นจัง
แต่ว่ากล้องเฮาหันขึ้นเทิง
<laughs>
โอ้ย
เออได้
แต่ว่าสรุปแล้วก็คือบ่ขึ้นแมันบ่มื้อนี้บ่ขึ้นแสดง
บ่บ่ได้ขึ้น
ถ่ายคลิปซื่อ
ถ่ายคลิป
ก็เพิ่นกางเต็นท์ไว้เฮ็ดหยังไม่รู้
กลางไว้ให้ตั้งกล้อง
บ่
แม่น
กางไว้ให้เอาแจ็คเก็ตไปผาดไว้ซื่อๆบ่หันเห็นอยู่
เออแจ็คเก็ตเอามงหันในห้อนเนี่ยถอดแจ็คเก็ตไป
เออ
โอ้
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ขึ้นแต่ว่ามื้ออื่นขึ้นอยู่พี่น้องครับ
ฮะ
หางานให้อีกแล้ว
ฮะ
อยู่รัตนบุรีครับมื่น
เอามื้ออื่นไปรัตนบุรีเด้บ้านพระเอกเด้
สุรินทร์
มื้อนี้เท่าไหร่
เบาเอกเด้
ยี่สิบแปดจ้ะ
รัตนบุรีเด้มื้อ
ยี่สิบแปดครับ
โอ้มื้ออื่นก็บ่มื้ออื่นหาหมอ
เนี่ย
เชื่อ
เอา
เอา
ที่หาดู
เฮ้ยหาดูแท้หาหมอนี่หมอใด
เป็นหยังพอ
ตามร่างกายนี่
ที่แรกหมออันเฮ็ดเฮ็ดผมมันนี่เป็นหมอนวดได้บัด
หมอจอง แม่น
ชื่อ
เออ
บ่
เจ็บคิ้ว
บ่หมอนวดทีหลัง
<laughs>
หมอนวดเอาไว้ทีหลังเพราะว่าตามร่างกายไอ้นี่หมอจองให้เบิด
อืม
หมายถึงว่าจะไหน
แต่ละคนนี่คือหมอหน้านี่ผู้หนึงเด้
หมอหนาผู้หนึ่งเนาะ
ครับ
หมอผมนี่กับ
เออ
ผม
ผู้หนึง
ครับ
อีกผู้หนึ่งสองแล้ว
เออ
แขน
เขียนเนี่ย
อีกผู้หนึง
พวกคิ้วพวกยังเนี่ย
แม่นแม่นแม่นตาม
ครับ
อืม
ตัวตามร่างกายนี่อีกผู้หนึง
สามสามสามแล้ว ครับอีกผู้หนึ่งแล้ว
น้ำขานี่อีกผู้หนึง
เนี่ย
อืม
บริเวณกลางๆนี่ก็อีกผู้หนึง
อืม
โน้ย
อืมมีหลายหมอ
ขึ้นลายเลย
แม่น
ห้าหกคนเลยไหม
แม่นก็นั่นแหละแต่ว่ามื้อนี่สิ ยังงงอยู่ต้องไปเบิ่งแผนที่อันไอ้สคริปต์ใหม่
อืมสิไปหาหมอใดก่อนเออ
เออนั่นล่ะ แต่ว่าก็เลยว่าแต่ว่าหมอปากความคิดหอดมาก
<laughs>
ไอ้ฮอดดี
นะ
อืม
บุย
หมอปากพ่วง
คือเดี๋ยวปากหาผมอีกเลย
หมอได้อีก
เอา
หมอใส่ไอ้เคลียร์เบิ่ง
กระตูเป็นผู้พาไป
นั่น
แน่แน่ นั่น
ผมไม่ได้พาไปหาหมอผมพาไปซื้อเต็นท์แม่เมื่อนั้นไหม
นั่น
อยู่ขอนแก่นเลย
<laughs>
ก็ซื้อเต้นแล้วมันก็ล่วงไปแหม
โอ้ยน้อง
อันตอนท้ายคลิปน่ะซื้อเต้นอยู่
ที่
ตอนเจ้าท้ายคลิปน่ะไปหาหมอ
ปิดปิดคลิปไปหาหมอสิ
เออ
โอ้เพิ่นก็เลยรู้เบิดซ้ำว่าหลังคลิปเราไปเฮ็ดหยัง
บ่เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าหมอหยังแต่ว่ามื้อนั้นไปก็แยกห้องกันอยู่
นั่น
เอาหมอหยัง
โอ้ยโอ้ย คลินิกมันไม่ได้เป็นของพี่
มันก็บ่
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สนิทสกอนครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ
คลินิกไง
คลินิกมันเป็นอันเดียว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แม่นบ่
แม่นครับมันแม่นแม่น